ครับผมนัทจากช่อง I Tell You Drive นะครับ วันนี้เราอยู่ทาง Motor Expo สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ Honda City eHEV ที่ผมเพิ่งได้ทำรีวิว เว็บรีวิวไป ตอนนี้เรามาอยู่กับคันจริงตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวพาชมรอบคันครับว่า เขามีดีตามที่เราได้ดูกันไปหรือเปล่า และเขามีข้อเสียอะไรไหม ติดตามกันได้จากคลิปนี้เลยครับ ไปชมกันเลยครับ ก็มาดูกันที่ภายนอกนะครับ ตอนนี้ City eHEV เนี่ย จุดต่างหลักๆ แทบไม่ต่างอะไรกับเจ้าตัว สี่ ประตูเลยนะครับ ก็ ตัวถังสีใหม่ครับ สีน้ำเงิน Obsidian ซึ่งเป็นสีมุก แล้วก็ โลโก้ด้านหน้าเนี่ย จะเป็นลักษณะตัว H เรืองๆสีฟ้านะครับ ก็ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ไฟเลี้ยวนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี ไฟ Daytime แล้วก็ไฟต่ำไฟสูง แอล อี ดี รวมถึง ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ ตัวลิ้นด้านล่างก็จะเป็นลักษณะเป็นลายคาร์บอนนะครับ เป็น ผิวคาร์บอนเลย คล้ายๆกับ Jazz อาร์ เอส ตัวเก่าอะครับ ก็ถัดมาที่ด้านข้างนะครับ จะได้ ล้อแม็กลายเดียวกับตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบธรรมดาเหมือนกัน ก็เป็น ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Yokohama Blue Earth ก็ กระจกด้านข้างนะครับ ด้วยความที่เป็นตัว อาร์ เอส ก็จะเป็นลักษณะสีดำแบบ gloss black แต่ว่ายังไม่มีกล้องรอบคันมาให้ครับ ก็ มือเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ก็อันนี้เป็นป้ายราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็มาดูกันต่อที่ด้านท้ายนะครับ ก็ลักษณะเหมือนกับตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เช่น เช่นเดิมครับ แต่จะมีการเพิ่มตัว Emblem eHEV ข้างๆตัวคำว่า อาร์ เอส นะครับ ด้านขวา ก็เหมือนที่ผมรีวิวไปในเว็บรีวิว ก็ตัว Diffuser ด้านข้างด้านล่างเนี่ยก็เป็นลักษณะลายคาร์บอน match กับลิ้นด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านท้ายกันต่อครับ ก็ จะได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเบรก แอล อี ดี แต่ว่าในส่วนของไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยยังเป็นเบ้าธรรมดา แล้วก็ มาที่ตรงกลางครับ ก็ได้กล้องถอยหลัง กล้องจอดถอยหลัง ตามนี้เลย โลโก้ด้านหลังก็เป็นตัว H สีน้ำเงิน แสดงถึงความเป็นไฮบริดเหมือนกัน ก็นี่ครับได้ครีบฉลาม ก็จะเป็นสีดำ ซึ่งแสดงถึงความเป็นรุ่น อาร์ เอส ก็อันนี้เป็น Eco Sticker ครับ ด้วยความที่เป็นไฮบริดก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ แปดสิบห้า กรัมต่อกิโลเมตร ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงตาม Eco Sticker ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ค่าตัว แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทตามนี้เลย ก็จุดต่างอีกด้านอีกส่วนหนึ่งของด้านซ้ายครับ ก็จะเพิ่ม Honda Lane Watch มาให้แล้วนี่ตามนี้ ครับ นี่ถ่ายด้านซ้ายจะเห็นกระจกข้างเป็นสีดำเงาชัดกว่านะครับ ก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับ จะมีสปอยเลอร์เล็กๆ เป็น ducktail สีดำเงานะครับ มาดูข้างท้ายข้างท้ายกันดีกว่า ก็เปิดมาชวบหนักนิดนึงนะครับ ก็มีผ้าสักหลาดปิด body ให้ครับข้างหลัง แล้วก็ อันนี้จะเป็นห้องเก็บยางอะไหล่ก็มีเชือกดึงมาให้ ก็เป็นเหมือนเป็นกระดาษอัดนะครับ แล้วก็มีโฟมมาให้ แต่ว่าน่าจะมีชุดปะยางนะครับ คิดว่าแต่ว่าเขาน่าจะเก็บไปอ่ะ ก็ไม่มียางอะไหล่ครับ เป็นโฟมเต็มเต็มรูป ตามนี้เลย ก็ห้องเก็บสัมภาระจากชายด้านบนจนถึงพื้นห้องสัมภาระก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ ประมาณไม่ถึงฝ่ามือ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาต่อกันที่ด้านในครับ ก็จะเห็นก่อนเลยแป้นเหยียบเนี่ยจะเป็นสเตนเลสเป็นรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะครับ เบาะนั่งเนี่ยยังเป็นปรับมืออยู่ ก็นี้จะเป็นตัวปรับสูงต่ำแล้วก็เลื่อนเป็นแมนนวล ก็เข้ามา หน้าจอเนี่ยเป็นจุดที่ต่างจากตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ก็คือจะได้หน้าจอ เป็นจอ ที เอฟ ที แล้วก็สวยงามกันเลยทีเดียว เปิดได้หรือเปล่านะ อ่า เปิดไม่ได้ครับ ไม่มีไฟ ไม่มีกุญแจ ก็พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังครับ ก็เป็นลักษณะด้ายแดง แล้วก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงต่างๆอยู่ด้านซ้าย แล้วก็รับวางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียง ก็ด้านขวาจะเป็น Cruise Control ซึ่งตัวนี้มี Adaptive Cruise Control มาให้ แล้วก็จุดต่างจากตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เนี่ยก็ได้ไฟหน้าออโต้แล้วนี่คำว่าออโต้ครับอยู่นี่ มีปุ่มปรับ Honda Lane Watch เปิดปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มเกี่ยวกับการลื่นไถลแล้วก็เกี่ยวกับตัวเอ่อ Honda Sensing อยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดฟังก์ชันครับ ก็มาในส่วนของคอนโซลหน้าตรงกลางเนี่ยจะได้จอ แปด นิ้ว แล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ออโต้แต่ว่ายังไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวา ก็ ได้ยินเสียงปุ่มไหมครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเสียงมัน ดู เสียงมันไม่ค่อย feeling ไม่ค่อยกู๊ดมากเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ บางคนอาจจะชอบ ก็ ยู เอส บี ให้สองช่อง แล้วก็มี power outlet ตรงนี้สามารถเก็บของได้นิดหน่อย ก็ ตรงนี้เนี่ยคอนโซล แข็งนะครับ ก็ อันนี้ก็แข็งเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็น piano black สีดำ แล้วตรงนี้จะเป็น เป็นบุนุ่ม หนังดำด้ายแดงนะครับ ก็เก๊ะไม่ได้มีการหน่วงแต่อย่างใด ช่องแอร์ก็มีโครเมียมมาให้ตัดขอบนะครับ ก็มาต่อที่คอนโซลกลางนะครับ หัวเกียร์ก็เป็นลักษณะถุงหนังนะครับ ก็ มีปุ่ม Econ ประหยัดพลังงาน แล้วก็ เหมือนปุ่ม Idle Stop จะหายไป แล้วก็ตรงนี้ใหม่ครับนี่ เบรกมือไฟฟ้ากับเบรกโฮครับ ในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo จะไม่มี แล้วก็ตรงนี้สามารถ น่าจะวางพวกโทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ๆได้ ครับ ก็ ที่เท้าแขนคอนโซลกลางเนี่ยก็มีการหุ้มหนัง แต่ว่า ฟองน้ำบางๆครับไม่ได้แบบหนานุ่มขนาดนั้นก็เดินด้ายตะเข็บแดง เปิดขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้มีผ้าสักหลาดบุไว้ข้างใน ดูแผงประตูกันบ้างครับ ก็ ก็แข็งนะครับ แผงประตูคนด้านหน้า แล้วก็ ข้างๆตรงนี้เนี่ยจะเป็น soft touch นิ่มครับ ก็กระจก หน้าต่างออโต้แค่บานเดียวบานบานคนขับ อันนี้ก็จะเป็นหนังกับเดินด้ายแดง อันนี้นิ่มครับ ก็ความนิ่มความนิ่มประมาณคอนโซลกลางครับ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกอันนี้มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของแผงบังแดดนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยก็มีกระจก แล้วก็ มีฝาปิดมาให้แต่ยังไม่มีไฟ อันนี้ก็เป็นไฟอ่านแผนที่ อันนี้ก็กระจกมองหลังก็น่าเสียดายยังไม่ใช่เป็นแบบออโต้นะ ตัดแสงยังเป็นแบบ manual อยู่ ฝั่งคนนั่งที่บังแดดเนี่ยก็ เป็นกระจกแบบมีฝาปิดแต่ยังไม่มีไฟเช่นกัน โทนสีหลังคาแล้วก็บริเวณห้องโดยสารด้านบนจะเป็นสีดำหมดนะครับ ก็มี tweeter ให้ครับลำโพง ตามนี้เลย feeling เบาะนั่งก็มีลักษณะฟองน้ำแน่นกำลังดีครับ แต่ว่าดันหัวไปนิดนึงครับ ปีกเบาะก็ ไม่ไม่แคบมากไม่ใหญ่มากก็กำลังพอดีครับ ส่วนของเบาะนั่งด้านหน้านะครับ ก็เป็นลักษณะหนังกับหนังกลับ Alcantara ไม่ได้ต่างอะไรกับตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ก็ปีกตรงนี้ค่อนข้างหนาเลยทีเดียว ก็กระชับอยู่ครับ มี แอร์แบ็กด้านข้าง ก็เบาะหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ มาต่อกันที่เบาะนั่งด้านหลังกันบ้างครับ ก็จะเห็นว่า เลกรูมเหลือเยอะมาก เยอะมากเลย ประตูด้านหลังเนี่ยก็แข็งหมดนะครับ ก็จะมี แผงด้านข้างยังเป็นหนังนิ่มๆ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่เท้าแขนก็จะเป็นหนังนิ่มๆ เดินด้ายแดง ก็ ที่เท้าแขนก็ค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ ถ้าคน แขนใหญ่ๆก็อาจจะเท้าแล้วตกขอบแบบนี้ นี่เลยครับ คอนโซลกลางครับ จุดเพิ่มมาใหม่ มีแอร์หลังมาให้แล้วครับ ตัวนี้นี่ เย็นสบายทั่วถึงกัน แล้วก็มี power outlet ให้สองช่อง แล้วก็อันนี้ที่เบาะประตูด้านหลังก็ไม่ต่างอะไรกับรุ่นเทอร์โบธรรมดา ตัวนี้จะเป็นช่องระบายแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ก็ที่ได้รีวิวไปในเว็บรีวิวก่อนหน้านี้ นั่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะหนังกับหนังกลับ Alcantara ลักษณะเดียวกับเบาะหน้านะครับ ก็ ผิวสัมผัสกำลังดีครับ พนักพิงด้านหลังเนี่ย ดีไซน์ขึ้นมาสูงคล้ายๆกับจะปรับได้แต่จริงๆแล้วปรับไม่ได้นะครับ แล้วก็เบาะหลังยังไม่สามารถปรับเอนได้อ๋อพับพับไม่ได้ครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางของเบาะหลังนะครับ ก็จะมีที่เท้าแขนลงมา แล้วก็มีที่วางแก้วสองจุด แต่ตรงนี้เนี่ยไม่มีตัวล็อกนะครับ ก็คือลงมา วางบนตัวเบาะเลย ก็เดี๋ยวมาลองดู feeling กันครับว่าเป็นยังไง ก็ feeling ในการนั่งนะครับ องศาการพิงเนี่ย ต้องยอมรับว่า เอนกำลังดีเลยครับ ถึงแม้ว่าจะปรับไม่ได้แต่ว่า สบายมากครับ แล้วก็ ฟองน้ำที่บริเวณศีรษะเนี่ย นุ่มกำลังสบายเลยทีเดียว ก็ ที่เท้าแขนตรงกลางเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันไม่มีตัวล็อกนะครับ ก็ จะเห็นว่าไหล่จะตกลงมานิดนึง ก็ ถ้ามันยกขึ้นมาได้นิดนึงก็จะสบายกว่านี้ ส่วนบริเวณแผงประตูก็ได้เล่าไปแล้วว่าแคบไปนิดนึงในส่วนของที่เท้าแขนนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Honda City eHEV ที่ผมเพิ่งพาชมรอบคันไป เขามีค่าตัวที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสน บาทจากรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว สี่ ประตู ซึ่ง ตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เนี่ยจริงๆแล้วเขาประหยัดน้ำมันแล้ว แต่ตัวเนี้ยเขาประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนต่าง หนึ่งแสน บาท นอกจากออปชันที่เพิ่มขึ้นมาแล้ว มีระบบความปลอดภัยที่ครบขึ้น Honda Sensing เขาก็มีมาให้แล้ว คุ้มหรือเปล่ากับค่าตัวที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสน บาทกับค่าน้ำมันที่จะประหยัดขึ้น ผมวิเคราะห์อย่างนี้ครับ คือถ้าคุณเป็นคนที่ อยากเพิ่ม หนึ่งแสน บาทเพื่อ ได้รถที่ประหยัดน้ำมัน ผมมองว่าจริงๆแล้ว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เพียงพอ แต่ว่าถ้าคุณเพิ่มขึ้นมาอาจจะเพราะอยากจะรักโลกปล่อยมลพิษน้อยลง แล้วก็ได้ความเงียบที่มากขึ้น แล้วก็ ได้ระบบ Hybrid Sensing ที่ครบครันยิ่งขึ้นตัวนี้เหมาะ แล้วถ้าเพิ่มไปอีกนิดนึงเขาก็จะได้เป็นรุ่นพี่อย่าง Civic ที่ค่าตัวเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สี่หมื่น บาท ตัวนั้นเนี่ยเขาจะได้ตัวถังที่ใหญ่ขึ้นช่วงล่างที่ดีขึ้น แต่ความแรงเนี่ยต้องมาวัดกันว่า เวลาขับจริงๆใครแรงกว่า ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ จะมีการพาชมคลิปหน้ากันอีกเรื่อยๆเลยครับ ก็ฝากช่อง I Tell You Drive ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย